Climate Change หรือภาษาไทยคือการเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศ อาจฟังดูเป็นคำศัพท์ใหม่ของสังคมไทย แต่ในความเป็นจริงแล้ว Climate Change เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการเกิดของโลกใบนี้ หากแต่ Climate Change ได้เริ่มส่งผลกระทบต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น หลังจากการเริ่มเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมของมนุษยชาติ ที่เริ่มมีการใช้พลังงานฟอสซิล ซึ่งประกอบไปด้วย ก๊าซ น้ำมัน ถ่านหิน รวมถึงการตัดไม้ทำลายป่าและการใช้สารเคมีที่ทำลายสิ่งแวดล้อม จนทำให้เกิดปรากฏการณ์ Greenhouse Effect หรือภาษาไทยคือสภาวะเรือนกระจก ส่งผลให้โลกเกิดความร้อนสะสมมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นการละลายของน้ำแข็งในขั้วโลก ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เข้ากัดเซาะและท่วมพื้นที่บริเวณชายฝั่ง หรือคลื่นความร้อนที่ส่งผลให้เกิดไฟป่า และความแห้งแล้งจนต้นไม้และพืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติ ปัญหาฝนแล้งฝนไม่ตกตามฤดูกาล ดินขาดความชุ่มชื้น ส่งผลโดยตรงไปยังระบบห่วงโซ่อาหาร สัตว์กินพืชที่ขาดแหล่งอาหาร และต่อเนื่องไปยังสัตว์กินเนื้อจนมาถึงปลายทางห่วงโซ่อาหารนั่นก็คือ มนุษย์ ทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหา Climate Change ก็คือ การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ เข้าสู่ชั้นบรรยากาศให้มากที่สุด เพื่อให้โลกค่อยๆฟื้นฟูตัวเองด้วยวิถีธรรมชาติ รวมถึงการใส่ใจในการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยรวม ซึ่งประกอบไปด้วย การลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเกินความจำเป็น ด้วยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาความสามารถด้านต่างๆ อาทิเช่นการทำเกษตรระบบปิด เพื่อสามารถควบคุมประสิทธิภาพและผลิตผลได้ตามเป้าหมาย โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การเพิ่มโอกาสในการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ใหม่ หรือภาษาอังกฤษคือการรีไซเคิลหรือ renewable อาทิเช่นการนำพลาสติกแก้วโลหะเก่า มาแปรสภาพเพื่อนำกลับมาใช้งานได้ใหม่ ลดการถูกนำไปทิ้งเปล่า โดยไม่เกิดประโยชน์ การปลุกจิตสำนึกสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม ให้สังคมโดยรวมตระหนักรับทราบเข้าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและหันมาสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สร้างองค์ความรู้เพื่อการรับผิดชอบ และดำเนินชีวิตร่วมกันบนโลกใบนี้อย่างยั่งยืน การใช้พลังงานทางเลือก ลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล หันมาใช้พลังงานทดแทนที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมุ่งเน้นไปที่การไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือส่งผลกระทบให้น้อยที่สุด เพื่อมุ่งสู่การเป็นสังคม zero carbon ในอนาคต การผลักดันดำเนินองค์กรสู่การเป็นองค์กรสีเขียว หรือภาษาอังกฤษคือ Green Organization บนพื้นฐานของการให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน มีธรรมาภิบาลมีระบบบริหารจัดการที่ตรวจสอบได้เพื่อตอบสนองความต้องการและความน่าเชื่อถือให้กับองค์กร กลุ่มบริษัท PharmaFac เราขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้สังคมไทย มีความยั่งยืนทางด้านการดำรงชีวิต ด้วยประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีภายใต้แบรนด์ PharmaFac One Stop Service ในกลุ่มธุรกิจด้านวิศวกรรม รับออกแบบก่อสร้างองค์กรผลิตอาหารและเวชภัณฑ์ยาแบบครบวงจร PharmaFac Academic Center ศูนย์จัดอบรมสัมมนา เพื่อการเผยแพร่องค์ความรู้ทางวิชาการ เทคโนโลยี นวัตกรรม สื่อกลางที่จะช่วยผลักดันศักยภาพองค์ความรู้เพื่อสังคมไทย pharmadiaqua ศูนย์การเรียนรู้เพื่อความมั่นคง และความปลอดภัยทางด้านอาหาร ต้นแบบการนำนวัตกรรม เอ ไอ มาใช้ร่วมกับเทคโนโลยีการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำในระบบปิด PharmaFacGroup A Total Solution for Better Life.